ทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้ garmin forerunner 35 ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่ซูมให้ดูนะ นี่ พี่จะสอนใช้วิธีเมนูนะครับ สมมติเราอยากจะเลื่อนไปดู ว่า heart rate เราเท่าไหร่ แล้วก็ลงไปชุบ เห็นไหมครับ ของพี่เป็น 77 นี่เห็นไหม77 บลูทูธปิดเนาะ การก้าวของเราว่าเราก้าวไปได้กี่ก้าวแล้วนะครับ ในวันนี้นี่คือก้าว นี่แคลอรี่ครับแคลอรี่ ส่วนนี้เป็นเวลาในการวิ่งของเรานะครับ นี่คือระยะทางการวิ่งของเรา ถ้าเกิดเราเซฟไว้แล้วมันจะขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนลงไปได้ดูเลย โอเคครับ อีกปุ่มหนึ่งมาดูกัน ชื่อว่าปุ่มการวิ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็นรูปคนวิ่งนะ นี่ กดเข้าไปเลย จากนั้นมันจะให้มีช้อยให้เลือก สมมุติเราอยากจะวิ่งกลางแจ้ง นี่คือวิ่งกลางแจ้งนะครับ นี่ มันจะบอกวิ่งกลางแจ้ง จากนั้นเวลาเราจะเลือกเราก็เลื่อนลงไปตามอย่างนี้ครับ อันนี้คือ วิ่งในร่มนะครับ ภาพอย่างนี้คือวิ่งในร่ม นี่คืออะไร คาโอ อันนี้ไม่รู้คืออะไร อันนี้คือเดิน นี่คือวิ่งกลางแจ้ง สมมุติพี่เลือกวิ่งกลางแจ้งก็แล้วกันนะ แล้วก็กดตรงปุ่มคนวิ่งเหมือนเดิมนี่ก็กดตรงปุ่มคนวิ่ง งั้นก็กดอีกทีหนึ่ง จากนั้นมันจะบอกว่าให้รอ แต่บางคนชอบรีบไม่ต้องรอหรอกครับ กดเข้าไปเลยจึ๊บทีหนึ่งที่ปุ่มรูปคน ก็ กดปุ่มไปเลย เห็นไหมครับ นี่ก็บอกให้รออีกแล้วเนาะ กดไปที่ปุ่มรูปคนวิ่งนี่อีกรอบครับ จากนั้นมันจะให้เริ่มต้นเลย คุณก็กดเริ่มต้นเลยครับ นี่ครับ นี่มันก็จะเขียน ถ้าเกิดคุณอยากจะหยุดชั่วคราวให้กดรูปวิ่งทีหนึ่ง จากนั้นมันจะหยุดชั่วคราวครับ แต่ว่าถ้าเกิด เสร็จแล้วคุณก็เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปด้วยปุ่มเลื่อนตรงนี้เหมือนเดิม จากนั้นก็กดว่าใช่ก็กดปุ่มวิ่ง จากนั้นมันก็จะบอกว่ากิจกรรมถูกบันทึก แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเลยครับ แคลอรี่อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ โอเคครับและวิธีกลับไปหน้าเดิมให้กดปุ่มย้อนกลับนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะกลับมาที่หน้าเดิมแล้ว แต่ว่า หลายๆอันมันก็จะมีอยู่ข้างๆนี้นะครับอย่างอันนี้เป็นปุ่มเสียงเพลงแต่ว่าปุ่มที่อยู่ข้างๆพวกนี้จะต้อง ใช้ ให้ต่อกับ iPhone เท่านั้นนะครับ สมมติพี่จะมาสอนวิธีปิดเครื่องด้วยนะครับนี่กดนี่ กดตรงรูปแสงนะครับ ค้างไว้ งั้นคุณก็กดใช่ ตรงรูปคนวิ่ง จากนั้นเห็นไหมครับ หน้าจอมันจะดับไปเลย และวิธีเปิดใหม่ก็กดคน ตรงที่รูปที่เราปิดอีกทีนะครับกดจึ๊กทีหนึ่ง มันก็จะขึ้น Garmin จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหม Garmin ก็จะบูตเครื่องแล้วก็ ขึ้นมาเป็นรูปเดิมแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย